สวัสดีค่ะ พบกับเอิญปานระพีใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ คุณผู้ชมคงจะเคยได้ยินข่าวว่าการชาร์จมือถือทิ้งไว้แล้วแบตระเบิด และก็คงจะเคยได้ยินว่าการชาร์จมือถือทิ้งไว้ทั้งคืน จะทำให้มือถือพังแบตเตอรี่เสื่อมเร็ว เชื่อเลยค่ะ ว่าทุกวันนี้พวกเราส่วนใหญ่ยังไม่ทราบวิธีการชาร์จแบตเตอรี่ที่ถูกต้อง ถ้าหากสังเกตที่แบตเตอรี่โทรศัพท์ เราจะพบข้อความพิมพ์ติดไว้ สมัยก่อนเราจะใช้แบตเตอรี่ประเภทนิกเกิลแคดเมียม ซึ่งเมื่อใช้งานไปนานๆ ค่าประจุของแบตจะค่อยๆ ลดลงจนเสื่อมสภาพไป ทุกวันนี้แบตเตอรี่จึงมีการเปลี่ยนมาใช้แบบลิเธียมไอออนและลิเธียมโพลิเมอร์กันหมดแล้วนะคะ ทีนี้ก็มีความเข้าใจผิดต่อแบตประเภทลิเธียมนะคะ โดยคนส่วนใหญ่เนี่ยจะนึกว่าจะเหมือนกับแบตนิกเกิลแคดเมียมแบบเดิมๆ ที่จะต้องใช้ให้หมดก่อนแล้วค่อยชาร์จ ถ้าใช้ไม่หมดแบตจะยิ่งมีความจุไฟน้อยลงเรื่อยๆ หรือว่าควรชาร์จให้เต็มทุกครั้ง แล้วก็ชาร์จครั้งแรกต้องนานถึง สิบสี่ถึงสิบหก ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ซึ่งจริงๆแล้วการชาร์จแบตมือถือในยุคนี้ต้องทำยังไง มาดูกันค่ะ อย่างแรกหลายคนอาจจะทำแบบนี้อยู่นะคะ อย่าใช้แบตเตอรี่จนหมดเกลี้ยงในระดับที่เปิดเครื่องไม่ติดค่ะ เพราะว่าจะเป็นการเร่งอายุการใช้งานแบตเตอรี่ให้เสื่อมไวขึ้น ข้อ สอง หากไม่ได้ใช้มือถือหรือแท็บเล็ตเป็นเวลานานๆ ควรถอดแบตเตอรี่เก็บไว้ในขณะที่มีประจุประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ควรที่จะเก็บเอาไว้ในที่ที่เย็นเพื่อรักษาคุณภาพของแบตด้วยนะคะ ข้อ สาม ทราบหรือไม่คะว่าแบตมือถือสมัยนี้ นับจำนวนการชาร์จแบบหมุนรอบ ชาร์จเต็มหนึ่งครั้งเท่ากับหนึ่งรอบนะคะ ดังนั้นเมื่อเราชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะใช้งานไปนานกี่นาทีก็ตาม เท่ากับเราสูญเสียรอบการใช้งานไปแล้วหนึ่งครั้ง เพื่อไม่ให้สูญเสียรอบการชาร์จไปโดยเปล่าประโยชน์ เราควรจะถอดปลั๊กเพื่อนำมาใช้งาน และเมื่อถึงระดับ สามสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยนำกลับไปชาร์จใหม่จะดีที่สุดค่ะ ข้อ สี่ หลีกเลี่ยงที่ชาร์จปลอมและใช้อุปกรณ์แท้ที่มีคุณภาพที่มาพร้อมกับมือถือและแท็บเล็ตที่เราซื้อนะคะ แล้วก็อย่ามองข้ามสายไฟที่เราใช้อยู่ทุกวันค่ะ สายไฟที่เสื่อมคุณภาพ มีรอยขาด ก็อาจจะสร้างความเดือดร้อนเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ค่ะ ข้อต่อไปหลีกเลี่ยงการทำแบตเตอรี่ตกพื้นค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้สารเคมีในแบตเตอรี่นั้นเกิดการรั่วไหล หรือว่าทำให้ขั้วแบตเตอรี่นั้นหลุดได้นะคะ และข้อสุดท้าย อันนี้หลายคนทำผิดอยู่นะคะ การเสียบชาร์จควรเสียบที่ชาร์จกับปลั๊กไฟก่อน แล้วก็ค่อยเอาหัวชาร์จมาเสียบกับมือถือหรือว่าแท็บเล็ตเพื่อป้องกันไฟกระชากค่ะ ลองนำไปใช้กันดูนะคะ จะได้ชาร์จbattery กันอย่างปลอดภัย แล้วก็รักษาแบตเตอรี่เอาไว้ใช้ได้ให้นานที่สุดค่ะ แล้วก็มาปิดท้ายกันค่ะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับโครงการดีๆจากกลุ่มบริษัทสามารถ และสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ที่ตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครกันอยู่ในโครงการ Young Technopreneur สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ขอเชิญนิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไปที่มีไอเดียสร้างสรรค์ธุรกิจเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เข้าร่วมประกวดค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Uber Line Alibaba และอีกมากมายที่เรารู้จักกันดี ก็เริ่มมาจากไอเดียดีๆ แล้วก็ก้าวสู่ธุรกิจเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่นะคะ กลุ่มคนไทยรุ่นใหม่ยังสมัครกันทันค่ะ รีบไปดูรายละเอียดและสมัครมาที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สามารถ เอส ไอ เอ ดอท คอม กันนะคะ รีบสมัครกันด่วนเลยนะคะ ก่อน สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ค่ะ รางวัลใหญ่รวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท พร้อมกับทริปในการไปดูงานต่างประเทศรอคุณอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ โครงการ Young Technopreneur โดยกลุ่มบริษัทสามารถ ศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ย่านพระรามเก้า เครื่องสำอาง เธอ อย่าลืมกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ